และนี่ก็เป็นทริคการถ่ายรูปครอบครัวของมิวกี้นะคะ
อุ้ยฉันตัวจะได้ยืนอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ
ฮะ
เจ็บมากเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะ
โทษนะคะกำลังรอคุณหมอค่ะ นี่เป็นไงเซตปิกนิก สวัสดีค่ะเกลเขากับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่านะคะ กับสามีแห่งชาติแล้วก็
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ลูกชายสุดซ่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ยังไม่ได้อยู่ต่างประเทศค่ะ บรรยากาศก็แอบเหมือนต่างประเทศอยู่นะคะ พี่แดนนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เอ่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ โอ้โห นี่ทะเลสาบลูเซิร์นนี่นะ ใช่ไหมลูก ใช่ ใช่ ใช่
เอาดีๆเราอยู่ที่ไหนตอนนี้
เอาจริงๆจุดเนี้ยคือเป็นจุดที่แบบใกล้กรุงเทพมากนะ
ใช่ใกล้บ้านเรามากขับรถมาประมาณสองชั่วโมงนิดๆนะ
ครับ เราก็ขับมาเรื่อยๆนะ มาทางสระบุรี และตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่อยู่รอยต่อระหว่างสระบุรีกับลพบุรีนะครับ
จริงๆจะบอกว่าเหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่าเบื่อทะเลแล้วนะ ก็อยากเจอภูเขาอยากเจออะไรมากกว่านะคะ ถ้าพูดถึงลพบุรีต้องคิดถึงอะไร
คิดถึงอะไรครับลพบุรี
ลูกไม่รู้
คิดถึง คิดถึงลิง
เฮ้ยอ้าว
เอ้ย
อ้าว ใครบอกลูกไม่รู้เก่งมาก
คิดถึงลิงเหรอ ทำไมอะทำไมกันเนี่ยรู้ว่าลพบุรีต้องมีลิงอะ
ก็ลพบุรีมันก็มีลิง
<laughs>
<laughs>
จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวที่น่าสนใจ วันนี้เรามาวันธรรมดาด้วยนะ คนก็แบบไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนๆ
ครับ
มันก็เหมาะนะกับการมาแบบถ่ายรูปมาปิกนิกอะไรเงี้ย ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งที่ไม่ใช่ทะเลนะคะ
ช่วยหน่อยช่วยช่วยช่วย
อ่ะเพราะว่าหลายคนก็ request นะคะ ว่าอยากให้เราสามคนพ่อแม่ลูกนะคะทำคลิปออกด้วยกัน
โอ้ยเจ็บนานเด็กด
เนี่ยกว่าจะได้คลิปหนึ่งมันก็อย่างเงี้ยค่ะ
ี
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวลูกเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
แน่นอนนะคะ เรามาเที่ยวกันสถานที่สวยๆแบบนี้นะคะเราก็จะต้องมีภาพหมู่เพื่อเป็นที่ระลึกกันเอาไว้นะคะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าก่อนเราจะได้หนึ่งภาพนะคะ เราจะต้องปาดเหงื่อกันมากขนาดไหน
ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่
เห็นไหมแค่ประโยคเดียวพูดกี่รอบ ถ้าเราไม่พูดลูกจะไม่พูดอ่ะลองเงียบดูหนึ่งนาที อ่ะตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ
นะ
เห็นปะ
<laughs>
เห็นปะเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากมาจังหวัด
จ้าจ้าจ้า
เอาไงอ่ะ มันได้งี้มะรูปมิวกี้ไปยา และนี่ก็เป็น trick การถ่ายรูปครอบครัวของมิวกี้นะคะ นั่นก็คือพ่อกับแม่นะคะ นิ่งเอาไว้อย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็คนถ่ายพี่อิง standby คนถ่ายนะคะ ก็คือจะต้องรัวไม่หยุดนึงไงอิงไงพ่อพ่อยิ้มจิกกันเดิมจิกจิกพ่อจิกกันเนตมองกล้องกันเนตหอมมามิอ่ะ
เออเอออ
อ่ะหอมเดนนี่อ่ะ
ื
อ่ะแม่หน้าเดิมพ่อหน้าเดิมเปลี่ยน
ม
act ได้เปลี่ยน react ได้อ่ะมาหอมลูกหอมลูกหอมลูกรัวคนถ่ายรัว
ผมรู้
รัวรัว พ่อมองกล้องไปรัว เฮ้ย เอาพูดถึงนะเขารู้งานนะปกตินี่คือวิ่งแล้วนะแต่วันนี้มีกล้องให้ความร่วมมือดีมากขอบคุณมากนะลูกขอบคุ้ณมากนะคะมาเที่ยวทั้งทีนะคะจะมานั่งเล่นถ่ายรูปอย่างเดียวมันก็ยังไงอยู่เนาะเราไปเดินดูธรรมชาติกันหน่อยมาพี่แดนสูดอากาศหน่อยเพราะว่าในกรุงเทพได้ใส่แต่แมสนะคะพอดีว่าตอนนั้นที่เราถ่ายอยู่ไม่มีคนเลยนะคะไปเดินเล่นกันดีกว่าลูกไปได้ดิอุ้มลูกไป
เอ ย ไปไหม ไปลุย
ขอบคุณนะ อุ้ยฉันดูได้ยืนอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ
ฮะ
เจ็บมากเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ย
ฮะ
ทำไมทำไมเกิดอะไรขึ้น
อยู่บนรถ
เกิดอะไรเกิดอะไรไหนตรงไหนลูกอะไรกัดเหรอ
อ๋อ น่าจะมีตัวอะไรกัดเขาอะล้อม
ไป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 
ครู่นะคะกำลังรอคุณหมอค่ะแป๊บ
เป็นยังไงบ้างล่ะลูก
จริง
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
คุณหมอคะพอดีว่าน้องกาเนสอะค่ะลูกชายอะค่ะเขาโดนแมลงกัดอะค่ะคุณหมอเมื่อกี้พอดีว่ากำลังวิ่งเล่นกันอยู่
แล้วเจ็บมากช่วยหน่อย
ขออนุญาตกลับกล้องนะคะเนี่ยค่ะแดงแดงเป็นเป็นตุ่มขึ้นมาเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ไงเนี่ยบวมเลย
บวมเลยบวมเลยแดงบวมเลยค่ะคุณหมอแล้วก็ค่อนข้างแดงค่ะเพราะว่าน้องกาเนสนะค่อนข้างเหมือนเหมือนกี้อะค่ะคือแพ้แมลงอะค่ะคุณหมอ
วิธีการรักษาเราก็คือรักษาตามผิวหนังอักเสบทั่วๆไปก็คือจะใช้ยาทาแล้วก็ยากินแก้แพ้แก้คันเดี๋ยวเภสัชหลังจากได้ออเดอร์จากหมอแล้วเขาจะโทรไป confirm เรื่องยาแล้วก็สถานที่จัดส่งอีกทีนึง
ได้ค่ะได้ค่ะคุณหมอขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องกลัว
แอปพลิเคชันเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆก็คือเป็นแอปพลิเคชันใหม่ค่ะที่ชื่อว่า Emma by แอ เอ็กซ์ เอ ค่ะจากกรุงไทย แอ เอ็กซ์ เอ ประกันชีวิตค่ะมิวกี้ชอบมากเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่ามิวกี้จะป่วยเองนะคะหรือว่าลูกหรือว่าสามีนะคะมิวกี้ก็จะเลือกใช้แอปพลิเคชันนี้ค่ะเพราะว่าแอปพลิเคชันนี้นะคะเขาเป็นการตรวจสุขภาพแบบออนไลน์หรือ Symptom Checker ค่ะโดยที่ทางแอปนี้นะคะเขาจะสามารถเช็คอาการป่วยเบื้องต้นของเรานะคะจากแอปพลิเคชันได้เลยค่ะถ้าเราไม่แน่ใจในอาการของเรานะคะว่าเราเป็นอะไรนะคะเราสามารถปรึกษาคุณหมอในแอปพลิเคชันนี้ได้เลยค่ะ
ก็ถือว่าแบบง่ายมากนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าแบบเฮ้ยมีคุณหมอเนี่ยมาคุยกับเราแบบตัวต่อตัวเลยนะฮะง่ายจริงๆ
นอกจากคุยกับคุณหมอแล้วนะคะเขายังมีบริการจัดส่งยาให้เราถึงบ้านเลยค่ะ
ซึ่งบริการนี้นะครับเขาชื่อบริการว่า Telehelp นะครับหรือว่าถ้าสมมุติเราต้องไปโรงพยาบาลนะครับหรือว่าสถานพยาบาลอะไรนะครับจะมีเครือข่ายของกรุงไทยแอคซ่านะครับให้เราเลือกใช้บริการได้เลยซึ่งเราก็สามารถดูได้เลยนะครับว่าโรงพยาบาลในเครือข่ายเนี่ยมีโรงพยาบาลไหนอยู่ใกล้เราที่สุดผ่านแอปพลิเคชันนี้นะครับ Emma
นอกจากนี้นะคะเอมม่านะคะยังช่วยมิวกี้จัดการข้อมูลทุกอย่างด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นกรมธรรม์นะคะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหรือว่าเป็นอีเมลสามารถถามตอบกับเอมม่าได้เลยนะคะ
อ่ะเผื่อเพื่อนๆนะครับจะสงสัยว่าเอ๊ะเอมม่าเอมม่าคือใครเอมม่าเนี่ยก็คือ all in one application นะครับสามารถจัดการทุกอย่างนะครับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องของกรมธรรม์เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยถามเอมม่าเอมม่ารู้หมดซึ่งเอมม่าเนี่ยก็เป็นบริการพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเท่านั้นครับ
มิวกี้บอกเลยนะคะว่าทุกคนจำเป็นต้องมีค่ะเพราะว่าเอมม่านะคะคือความห่วงใยใกล้ๆคุณค่ะ
กันไหนดูวัวตัวเล็กนี่
นั่นมันหมา
ตลอดเส้นทางที่เราขับรถกันมานะคะเพื่อนๆมีทั้งวัวทั้งควายแล้วก็
แพะ
<laughs> อะไรลูก
แพะแพะร้องยังไง
แบ
แบะแบะ
และที่สำคัญนะคะ
<laughs> ครับ
น้องหมาจะอยู่กับวัวทุกจุด
หมาจะคอยเลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงแพะนะ
ใช่น่ารักมากเนาะ
เออ
ตอนนี้ก็เหมือนแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยๆนะคะแต่แบบบรรยากาศมันดีมากเลยอะเรารู้สึก happy มากที่แบบเราได้ถอดแมสกันนะคะได้แบบสูดอากาศกั่นจริงๆนะคะเพราะว่าในกรุงเทพอะค่ะพื้นที่มันแออัดเนาะแต่ตรงเนี้ยมันคือแบบลานที่แบบโล่งมากๆแล้วก็แบบ
ใช
หมุน
หมุนอีกแล้วเหรอ
มุนเนาะ อะ อ่ะพักก่อนพักก่อน แนะนำเลยนะคะสำหรับครอบครัวนะคะ ที่กำลังหาที่เที่ยวที่แบบ
ธรรมชาติ
เนาะหาดเล็บยาวค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นสถานที่เที่ยวที่เรียกได้ว่ามาเที่ยวก็ happy ถ่ายรูปก็สวยนะคะ
ใช่ อืมแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ หรือว่าใครจะไปเขาใหญ่ ใครจะไปลพบุรี หรือว่าสระบุรีเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางๆหมดเลยนะครับ สามารถเลี้ยวมาแวะเที่ยวได้สักแบบครึ่งวันอะไรเงี้ยผมว่าได้เลยนะปิกนิกกัน
Yeah โอโย
กันในชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
สำหรับทริปนี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ครอบครัวเรานะคะ happy มากที่สุดนะคะ ก็คือ Emma by แอคซ่า นะคะ จากกรุงไทย แอคซ่า ประกันชีวิตค่ะ ที่ช่วยทำให้ทริปนี้นะคะดำเนินต่อไปได้นะคะ ตอนแรกเนี่ยน้องกันเนก็คือจะร้องไห้กลับบ้านอย่างเดียวเลยนะคะ อย่างเคสเราในวันนี้นะ ก็คือเราออกมานอกพื้นที่เนอะ
คุณหมอเขาก็จะออกใบนะครับ สั่งยามาเพื่อที่เราจะได้ไปเอายาจากเภสัชนะครับ ที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วพอเอามาเสร็จปุ๊บทุกอย่างก็เรียบร้อยนะครับใช่
ทริปก็ดำเนินการต่อไปได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ที่กรุงเทพนะคะ เอมม่าเนี่ยเขาก็จะมีบริการส่งยาถึงที่ให้เราเลยค่ะ
ส่วนใครนะครับที่ถือกรมธรรม์ประกันชีวิตนะครับควบกับการลงทุน หรือที่เรียกว่า Unit Link นะครับก็สามารถตรวจสอบการทำประกันย้อนหลังนะครับมูลค่ากรมธรรม์ตรวจสอบกองทุน ราคาตลาด หรือจะประเมินความเสี่ยงสำหรับการลงทุนก็ได้ ครบจบในแอปเดียวเลย โดยใช้ Emma by แอคซ่า จากกรุงไทย แอคซ่า ประกันชีวิตครับผม ถือว่าสะดวกสบายนะครับ ง่ายมากๆ
ยังไงมิวกี้ก็ขอฝากเอมม่าไว้ด้วยนะคะ เอมม่าความห่วงใยใกล้ๆคุณ
Emma ความห่วงใยใกล้ๆคุณ
เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้พวกเราต้องทำไมคะพี่ดัน วิ่งค่ะ ฝนมา
ฝนตกอ้ายเฮ้ยฝนตกจริงใช่ เฮ้ยฝนตกเฮ้ยฝน แล้วแล้วแล้ว